สวัสดีครับผม Chan Channel ได้มาพาพี่น้องมาเบิงติดตามมาเบิง ต้นตาปา ซึ่งอยู่บ้านโพน นะครับ ซึ่งอยู่บ้านโพนถือว่าเป็นการอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการติดตาม นะครับ พาพี่น้องมาเบิงกะ มื้อนี้รู้สึกอากาศครึ้มครับ สายเหรอแต่ว่าเป็นครึ้มๆเนาะ พี่น้องมาเบิง อยู่ไสก็ต้นอันนั้นอยู่นี่บ่ โอ้นี่บ่คนมาเบิงหลายอยู่บ่ เพิ่นมาเอาเลขไป เพิ่นได้ตัวดีแล้วบ่ เออ เพิ่น เพิ่นเพิ่นได้บอกไปตัวใดเพิ่นได้บอกแล้วบ่
ไม่บอก
เต้ เอาคือบ่บอกเหรอ <laughs> ให้ให้หาเอาติ
มันนำคือกันเขาเอาคือกันที่บ้าน
เอาบ่คือกัน
เห็นเห็นคือกัน
โอ้เห็นบ่คือกัน อ๋อเพิ่นบ่บอกบ่ว่าตัวใดตัวใดเพิ่นเห็นน่ะ กำลังนำหาตัวดีเด้อนี่ มาตอนสายๆบ่มีคนเนาะ
คนตะกองแรก
ยามมื้อแลงมีคนแม่นบ่
มาหลายที่งานมาเอา
เออ
มาก่อน
บ่บ่ทันได้ตัวใดจักตัวเลยบ่ เออ พี่น้องเฮาว่าบ่ทันเห็นตัวใดเลยว่าซั่นว่า ให้เบิ่งเอาว่าซั่น <laughs> ให้เบิ่งเอา ครับ อันนี้อยู่ข้างห้วย ข้างห้วยก็มีต้นแก่ครับต้นแก่ต้น ต้นแก่ ปกติต้นตะปาครับหรือเครือตะปาเนี่ยจะสีนี่นะครับเด้อ จะเป็นสีเขียวๆครับนี่นะโอ้เต็มเลยทางห้วยนะครับเต็มไปหมดเลยนี่ เต็มไปหมดเลยครับถ่ายพี่น้องเห็นชัดๆซะก่อน มีแต่เครือตะปาหมดแล้วครับนี่ อยู่ข้างห้วย ข้างห้วยครับเครือตาปา เอามาเบิ่งว่ามันมีตัวดีย่าให้ตัวดีบ่เที่ยวนี้เนาะ เพิ่นบอกว่ามีคนมาเอาอยู่ว่าซั่น แต่ว่าจักได้ตัวใด ห้วยเพิ่นยาวยาวครับ ยาวไปเลยห้วยเพิ่นเนาะ นี่นะครับ เอามาส่องเบิ่งซอยกันเนาะ ต่างคนต่างก็ ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งครับ ต่างคนต่างเห็นว่าซั่นเพิ่นว่า สาธุผมก็อยากได้คือกันเนาะเนาะ บอกว่ามีไม้ขีดอยู่นี่อยู่เด้อว่าซั่นอยู่ไสน้อไม้ขีดเนาะ จุดธูปขอย่ากันนะ จุดไว้ให้กันบ่เนาะ นี่ก็สิขอจุดธูปธรรมดานี่ล่ะ ขอน้ำยา โอ้ไม้ขีดมีอยู่ครับไม้ขีดพี่น้องเฮาไว้ให้อยู่ ไม้ขีดมีธูปเนาะ ขอจุดธูปก่อนครับ จุดธูปกลิ่นหอมขึ้นมาเลยบัดนี้ เกิดกล้องเอียงกา จะเฝ้าตำหนิกันเด้อ <laughs> พี่น้อง เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวครับถ่ายคนเดียวมาจากให้พี่น้องเฮาเห็นถ่ายคนเดียวเพราะว่าตัวนี้นี่คนก็บ่ค่อยรู้จักนำเท่าใดดอก แต่จริงๆแล้วย่ามาพร้อมกับปู่ว่าซั่นเพิ่นว่า มาพร้อมกันกับปู่อยู่ต้นโพธิ์ ที่เป็นนาพูนทรัพย์นะครับสาธุ ต้นโพธิ์นะมาพร้อมกันครับนี่ก็ได้จุดธูป ขอ ตัวดีกับย่าแล้ว ขอให้ย่า โปรดภายบอกลูกหลานว่ามันตัวใด อ่าเนาะสิได้ซูมเข้าไปพี่น้องเฮาเบิ่งไกลๆชัดๆที่ว่าเบิ่งพิจารณา นะครับ แต่ตามที่เห็นนั่นมัน นะครับบ่เจ็ดกับสามแล้วครับเห็นตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ตัวนี้แหละ นี่แหละครับบ่เจ็ดกับสาม ซูมชัดๆพี่น้องครับเบิ่ง ครับ ยกธูปขึ้นหัวแล้วขอกับย่าแล้วย่า อ่า แจ้งออกมา ปล่อยออกมาลูกหลานสิได้ อ่า มาทำบุญหาย่าอีกต่อไปเนาะหาโชคหาหมาน ครับ เนี่ย นี่คือเห็นแล้วตัวหนึ่ง เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้แหละ นี่นะครับ คือกันกับอยู่หน้าบ้านโพ้นครับบ้านโพ้นก็เห็นเลขสามแบบเดียวกันนี้เลย เนาะ ตัวนี้แหละครับ นี่แหละกลมไปเลยครับตัวนี้แหละ ส่องพระพี่น้องมาส่องชัดๆเลยมือนี้ เห็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอีกจักตัวหนึ่ง มันสิเป็นตัวหยังบัดเห็นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ สิเป็นตัวใด ตัวนี้ไหมครับนี่แม่นี่แม่ นี่ เป็นเจ็ดป่ะครับ เจ็ดบ่ตัวนี้ เจ็ดหรือศูนย์ครับ นี่แหละ ตัวนี้ละ อยู่บ้านโพ้นก็อยู่บ้านเอ่อหน้าพ้นทรัพย์ก็จะเป็นสามหก สามศูนย์ นี่แหละทำนองนี่แหละ ว่าสามเนี่ยมาทุกใบเลยเห็น ตลอดเลย เนาะ พี่น้องใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อ ต่างคนต่างเบิ่ง นี่แหละ อันนี้มันต้อง แล้วแต่บุญผู้ใดมีเด้ อย่างพวกนี้มันแล้วแต่บุญแล้วแต่โชคเนาะแล้วแต่โชค ซูมให้พี่น้องเบิ่งหลายๆใบ เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งข้างบนครับตกตกเครือไม้ตกเครือไม้ ตกเครือไม้นี่รู้สึกว่าไม่หยังนั่น สองบ่หรือเจ็ด พี่น้องเบิ่งตัวนี้เด้อ ชู เห็นบ่ครับ นี่แหละ ใส่วิจารณญาณในการเบิ่งนะครับเด้อ บ่สองกับแปดครับ แปดป่ะพี่น้อง นี่ละ แปดป่ะ อ่า แปดบ่ครับ สงสงสัย ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับผมขอติดตาม คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเด้ออย่ากดลืมกดติดตามให้แน่ครับผมชาญ Channel ครับสวัสดีครับ